เอาละครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเซตกุญแจนะครับ ให้รู้จักกับรถนะครับ ของ BMW รุ่น E46 นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยปัญหาเดิมคือไม่สามารถที่จะกดล็อกหรือกดปลดล็อกได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเรานำกุญแจนะครับ แล้วก็เข้ามานั่งในรถ โดยที่ประตูรถเนี่ยต้องปิดทั้งหมด 4 บานให้สนิทนะครับ จากนั้นนำกุญแจใส่ไว้ในช่องเสียบ แล้วก็บิดไปในตำแหน่งสุดนะครับ ก็คือก่อนที่จะสตาร์ทนะฮะแล้วให้นับ1ถึง3 1 2 3จากนั้นบิดกุญแจกลับนะครับ แล้วก็มากดปุ่มเปิดค้างไว้ที่ใต้ กระจกส่องหลังนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 แล้วกดปุ่มตรงกลาง 3 ครั้ง 1 2 3 โดยที่มือยังค้างอยู่นะครับ จากนั้นระบบจะทำการปลดล็อกกรึบกรึบเปิดปิดเปิดปิดครั้งหนึ่งนี่คือกุญแจรู้จักกับรถแล้ว นะฮะทีนี้ถ้าเกิดกุญแจรู้จักกับรถปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะกด ล็อก แล้วก็ ปลดล็อกได้จากในรถเลยนะฮะตอนนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ